สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยค่ะพี่ขากับ EP แบ่งปันยามเย็นนะพี่นะ400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะพี่นะ ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 084-915-8065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่แอดไลน์กันเข้ามาไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่เดี๋ยวบ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันเช่นเคยนะพี่เนาะ400 บาทนะคะพี่คะ1องค์400 บาท3องค์ 1,000 บาทนะคะพี่นะ หมายเลขที่1นะคะพี่ขาเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่นี่นะคะเก่าสวยเนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะแบ่งปันที่พี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะเก่าสวยไปเลยค่ะ พระลีลาเม็ดขนุน400 บาทนะคะพี่นะเป็นเนื้อโลหะเก่าๆค่ะพี่ นี่นะคะแบ่งปันที่400 บาทค่ะหมายเลขที่2เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่นะ2479ค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้ห่วงเชื่อมนะคะพี่คะ เหรียญพ่อท่านนุ้ยค่ะพี่นี่ค่ะ2479นะคะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่นะพศลึกสภาพใช้ค่ะ แบ่งปันที่พี่ FC นะคะพี่นะ นี่ค่ะ แบ่งปันที่พี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะสำหรับพ่อท่านนุ้ยนะคะ ถูกอกถูกใจพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขที่3เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาด้านหลังมีลายยันพี่องค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ขาแม่บ้านไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อสำริดเนื้อตะกั่วหรือว่าเนื้อ อะไรนะพี่นะ หนักค่ะพี่ขาเป็น หนักนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทค่ะหมายเลขที่4นะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะพี่องค์เล็กๆแบบนี้นะคะพี่นะเก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลข4นะคะพี่เนื้อหาเก่าสวยแบ่งปันอยู่400บาท3องค์ 1,000 นะคะพี่นะ ถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะแม่บ้านนะคะพี่นะ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขาสามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้นะคะหมายเลขที่5ค่ะพี่5เป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดนะคะพี่นะเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่านะพี่นะสภาพใช้อยู่ค่ะพี่ เก่าสวยนะพี่นะเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ปีพศ221นะคะพี่นะ2521ค่ะ นี่ค่ะพี่ เก่าสวยนะพี่นั่นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC เลยจ้ะที่400บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะหมายเลขที่6ค่ะพี่เป็นเหรียญสแตมนะคะพี่นะเหรียญสแตมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ขา สี่เหลี่ยมนะพี่นะเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะพี่เนื้อหานะคะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เหรียญสแตมนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะพี่ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้อยู่เนาะพี่เนาะ เป็นเหรียญของปีพศ2521นะคะพี่นะ แบ่งปันค่ะพี่ขาหมายเลขที่6นะพี่นะ400บาทค่ะหมายเลข7นะพี่นะเป็นพระปิดตาพระเนื้อผงหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาเนื้อผงพิมพ์หลวงพ่อปานค่ะพี่หมายเลข7นะคะพี่ขาเนื้อผงพิมพ์พ่อปานนะคะพี่นะ เนื้อดินนะพี่จ๋าไม่ใช่เนื้อผงค่ะพี่แม่บ้านพูดผิดนะคะ กราบขอโทษขออภัยพี่ FC นะพี่นะนี่เป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานค่ะ เก่าสวยเลยนะคะพี่นะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400บาทนะคะพี่นะ เก่าสวยแบบนี้นะคะด้านบนมีร่องรอยการอุดค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่400บาทค่ะ หมายเลขที่8ค่ะพี่เป็นเขี้ยวนะพี่นะเขี้ยวแกะรูปเสือนะคะพี่ขามาพร้อมการเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่อันนี้เป็นเขี้ยวนะคะพี่ขา ชมรายละเอียดนะพี่นะนี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเขี้ยวแกะค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะ ที่400บาทนะคะพี่ขาได้เลี่ยมด้วยค่ะพี่ นี่นะคะหมายเลขที่8 400 บาทค่ะหมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ขาเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมค่ะพี่เนื้อหานะจ๊ะพี่จ๋าเก่าแบบนี้เลยค่ะ ชมเนื้อหารายละเอียดนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลขที่9นะคะพี่นะเป็นเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะที่400 บาทค่ะ เป็นเหรียญ2517นะคะพี่ขาเป็นเหรียญปี2517หมายเลข9 400 บาทค่ะ10เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ขาพระผงหลวงปู่บุญหลังยันนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาปู่บุญหลังยันนะพี่มาแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังมีลายยันนะคะพี่นะแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่10นะพี่นะ400 บาทค่ะ11เป็นแหวนหลวงปู่ดูนะคะพี่จ๋าแหวนปู่ดูปี2532ค่ะพี่ แหวนปู่ดูปี32นะคะพี่นะเนื้อหาค่ะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ ปี2532นะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยนะพี่นะแหวนหลวงปู่ดูปี2532ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะพี่หมายเลข12นะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่นะ นี่เป็นเหรียญจอบใหญ่นะคะพี่ขาจอบใหญ่พ่อเงินนะพี่ เนื้อหาเก่าสวยแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะพี่มีคราบเขียวๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญหล่อพร้อมการเลี่ยมขอบนะคะพี่นะ นี่ค่ะ แบ่งปันนะจ๊ะพี่นะแบ่งปันที่400 บาทค่ะหมายเลข13เป็นรูปหล่อนะคะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่นี่ค่ะเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะพี่ พี่ๆที่ถูกอกถูกใจสนใจนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แม่บ้านนะคะพี่ๆ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการนะคะติดต่อกันเข้ามาได้จ้ะหมายเลข14เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่นะเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่นะคะพี่ขา นี่ค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่ไข่นะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยเป็นปู่ไข่นะพี่นะ เก่าๆนะคะพี่ๆ นี่นะคะ แบ่งปันนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะหมายเลข14แบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะ15นะคะพี่นะเป็นพระปิดตาค่ะพี่สายวัดสะพานสูงนะคะพี่จ๋าเก่าสวยรักล่อนๆนะพี่นะปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่สายวัดสะพานสูงเก่าสวยรักล่อนๆนะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะพี่ ถูกอกถูกใจนะพี่นะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แม่บ้านนะคะพี่ๆ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะ นี่ค่ะพี่หมายเลข15 400 บาทค่ะ16นะคะพี่นะเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาหลังแบบค่ะพี่เก่าๆเลยนะพี่นะ อ่ะชมเนื้อหานะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ พระปิดตาหลังแบบค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่400 บาทค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะพี่นะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่นะรบกวนพี่ๆค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็ติดต่อกันเข้ามาจ้า นี่ค่ะหมายเลข16 400 บาทค่ะ17เป็นปกหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะ วัดหนองโพนะคะพี่ขาองค์เล็กๆพี่เหรียญปกหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญปกหลวงพ่อเดิมองค์เล็กๆค่ะพี่ แบ่งปันให้พี่ FC อยู่400 บาทนะจ๊ะพี่นะ เก่าสวยไปเลยค่ะ ปกหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ400 บาทค่ะพี่หมายเลข18นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่คะเป็นเหรียญปี 2466 ค่ะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยสภาพใช้นะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะ นี่ค่ะ มีการจานนะพี่นะมีร่องรอยการจานค่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆที่400 บาทนะคะ3องค์ 1,000 ค่ะ นี่นะพี่นะหมายเลข18เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่400 บาทค่ะ หมายเลข19เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะ ด้านหน้ามีการติดจีวรด้านหลังนี่ค่ะพี่มีอักขระลายยันนะพี่นะ นี่นะคะเก่าสวยค่ะพระปิดตานะคะพี่นะ หลวงปู่ทิมเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่มีร่องรอยการติดจีวรนะคะพี่ค่ะแล้วก็มีอะไรดำๆสักอย่างนะพี่นะแม่บ้านก็เรียกไม่ถูกค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่ค่ะมีอักขระลายยันมีเม็ดพลอยฝังด้วยค่ะพี่ เก่าสวยนะพี่นะแบ่งปันเลยจ้าแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะหมายเลข20ค่ะเป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ขาขุนแผนบ้านกลางค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขา ขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่แตกรายงานหน่อยๆนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าจริงเลยพี่เก่าจังนะพี่นะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะขุนแผนบ้านกลางค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่จ๋าถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ แม่บ้านนะคะพี่นะ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ขา ติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะหมายเลข21เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นลายยัน5ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยัน5นะคะพี่นะเก่าสวยนะพี่จ๋าเก่าตามสภาพค่ะพี่ชมเนื้อหานะพี่นะ ต้องแจ้งก่อนว่าตามสภาพตามกาลเวลานะคะพี่นะเป็นเหรียญเก่าๆค่ะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีลายยัน5ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ นี่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะจ๊ะพี่จ๋าปู่เอี่ยมหลังยัน5เนื้อหาแบบนี้เลยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะจ๊ะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ 0849158065 เนาะติดต่อกันเข้ามานะคะ หมายเลข 22 เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลังยันค่ะพี่เก่าสวยเลยนะคะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่นะหลวงปู่สุขค่ะ ด้านหลังมีลายยันแบบนี้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะพี่นะที่400 บาทค่ะ23ค่ะพี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่จ๋า พ่อกลั่นสภาพใช้นะพี่นะแบ่งปันอยู่400 บาทค่ะ นี่ค่ะพี่เนื้อหาเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อกลั่นสภาพใช้ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะ400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ 0849158065 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ยังไงติดต่อกันเข้ามาค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะขอรูปถ่ายได้จ้ะ เน้นย้ำค่ะพี่1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการนะพี่นะ23เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะ24เป็นนางพญานะคะพี่ขานางพญาพี่เอ้ยเก่าสวยเลยค่ะองค์นี้นะเดี๋ยวชมเนื้อหากันค่ะพี่ นี่นะคะ นางพญาเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันเลยค่ะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ๆ FC เลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข25นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่นะนี่ค่ะด้านหลังมีอักขระลายยันนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ค่ะพ่อเอียวัดบ้านด่านเก่าสวยเลยพี่นี่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่นะแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะพี่ เก่าสวยนะพี่นะเป็นพ่อเอียวัดบ้านด่านหมายเลข25ค่ะ นี่เป็นเนื้อหาด้านหลังนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC 400 บาทค่ะ26เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะพี่นะปีพ.ศ. 2520 ค่ะ เนื้อหานะจ๊ะพี่จ๋าปู่ทวดบัวข้างค่ะพี่เก่าสวยแบบนี้ค่ะแบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่ที่400 บาทจ้ะ3องค์ 1,000 นะคะพี่นะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ แม่บ้านนะพี่นะ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะพี่ขาปู่ทวดหลวงปู่ดู่ปลุกเสกนะพี่นะปู่ทวดวัดสะแกค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญเก่าปีพ.ศ. 2520 เนาะพี่เนาะถูกอกถูกใจต่อสายทั้งไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่อ่ะหมายเลข26 400 บาทค่ะ27ค่ะพี่เป็นสมเด็จนะคะพี่นะสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรนะคะพี่ขาด้านหลังมีอักขระลายยันแบบนี้ค่ะพี่ สมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรนะคะพี่ขา นี่ค่ะเนื้อหานะคะพี่ขาใบหน้าใบตาค่ะพี่สมเด็จหล่อเก่าสวยนะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่สมเด็จดอหลวงพ่อแพรนะคะพี่ขาหลังยันแบบนี้ค่ะแบ่งปันที่400 บาทค่ะหมายเลข28เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่จ๋าอ่ะชมเนื้อหานะคะพี่นี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ ไม่ค่อยชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่นะถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข28ค่ะพี่ มาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่นะ400 บาทค่ะ29เป็นสมเด็จองค์สีดำค่ะพี่จ๋าอ่ะสมเด็จเนื้อสีดำเก่าสวยนะพี่นะเดี๋ยวชมเนื้อหากันก่อนค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ สมเด็จเก่านะคะพี่ขาเนื้อสีดำมีเม็ดมวลสารเพียบเลยค่ะพี่จ๋า ถูกอกถูกใจนะพี่นะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋า นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่29 400 บาทค่ะ นี่นะคะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะอ่ะหมายเลข30ค่ะพี่สมเด็จเก่าวัดเกตนะคะพี่นะองค์นี้เป็นวัดเกตเนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะ อ่ะชมรายละเอียดนะคะพี่จ๋า สมเด็จเก่านะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะแบ่งปันพี่ๆ FC เลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะหมายเลข31ค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่ขามีร่องรอยการแตกลายงาเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันเลยนะพี่นะที่400 บาทค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋า หมายเลขที่31ค่ะ เก่าสวยนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆแบ่งปันเลยค่ะพี่ที่400 บาทจ้ะ3องค์ 1,000 นะคะพี่นะแตกลายงาเก่าๆค่ะ400 บาทนะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่32เป็นพระวัดรังสีนะคะพี่ขาพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้นะพี่นะเป็นทรงสามเหลี่ยมพี่ชมเนื้อหาค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่อ่ะ เป็นพระวัดรังสีนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันเลยนะพี่นะพระวัดรังสีค่ะพี่มีร่องรอยการบิ่นด้านบนนะคะพี่ขาเก่าสวย400 บาทค่ะหมายเลข33เป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะคะพี่ขา2468ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะพี่นะ2468ค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ขา หลวงพ่อพรวัดหนองแขมค่ะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะ2468ค่ะพี่ แบ่งปันให้พี่ FC เลยนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขม400 บาทค่ะพี่ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะหมายเลข34ค่ะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่นะเก่าสวยค่ะพี่ จอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ขาเก่าๆมีคราบเขียวๆขึ้นแบบนี้ค่ะพี่ แบ่งปันเลยนะคะพี่นะ นี่ค่ะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะอ่ะหมายเลขที่35เป็นประหลัดขิกนะคะพี่ขา ไม้แกะค่ะพี่ประหลัดขิกไม้แกะนะคะพี่ขา มีรอยจานมีเป็นไม้นะคะพี่ขาไม่มีรอยจานค่ะพี่ เก่าสวยนะพี่นะเป็นประหลัดขิกค่ะแบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่ขาที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะพี่นะถูกอกถูกใจพี่ๆต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่36นะคะพี่ขาอันนี้สอบถามจากเจ้าของเขามานะพี่นะเป็นพระเนื้อดินกรุคุยางนะคะพี่จ๋ากรุคุยางค่ะพี่แม่บ้านก็สอบถามเขามาจากผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่นะเนื้อหาประมาณนี้ค่ะพี่อ่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะ วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะรบกวนพี่ๆเนาะพี่เนาะติดต่อกันเข้ามานะคะ ฝากเนาะพี่เนาะฝากพี่เข้ามารับชมกันแล้วนะคะพี่ขากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะพี่นะ อ่ะ แม่บ้านก็ขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขา กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ขา084-915-8065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายสะดวกเป็นปลายทางโทรมาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า